เรามาส่งท้ายด้วยการประกาศความสำเร็จในเรื่อง e-Phyto นะคะ หรือว่าการใช้ใบรับรองสุขอนามัยพืชอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับประเทศคู่ค้าพาไทยเชื่อมโลกไปด้วยนะคะ เป็นการอำนวยความสะดวกการส่งออกเต็มรูปแบบ แล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของผู้ประกอบการ และการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ได้ถึงกว่า สองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ นายพิสารพงษ์พาณิชย์เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือมกอช ประกาศความสำเร็จ e-Phyto เชื่อมต่อคู่ค้าพาไทยเชื่อมโลก นี่ก็เป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน ในการส่งเสริมการใช้ใบรับรองสุขอนามัยพืชอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่า Electronic Phytosanitary Certificate เรียกย่อๆว่า e-Phyto นั่นเอง เพื่อความสะดวกในด้านการส่งออกนำเข้าและนำผ่าน สินค้าประเภทพืช และผลิตภัณฑ์พืช แก้ปัญหาความล่าช้าและซ้ำซ้อนในการปฏิบัติงาน ลดเวลาที่ใช้ในการเดินทางมายื่นคำขอใบรับรองจากหน่วยงานรัฐด้วยตนเอง รวมทั้งสามารถตรวจสอบย้อนกลับแหล่งที่มาได้ตั้งแต่ปลายทางจนถึงผู้ผลิตเลยค่ะ มกอช นั้นเป็นหน่วยงานกลางในการเจรจากับประเทศคู่ค้า จะเดินหน้าเจรจากับประเทศคู่ค้าทั่วโลก เพื่อที่จะทดสอบการแลกเปลี่ยนข้อมูล และใช้งานระบบ e-Phyto รวมทั้งจัดทำการรวบรวมข้อมูลใบรับรอง e-Phyto และสร้างระบบฐานข้อมูลที่สามารถแลกเปลี่ยนกับประเทศคู่ค้าได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ระบบ e-Phyto นั้นเป็นนวัตกรรมที่สามารถเชื่อมโยงการทำงานของภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องเอาไว้ด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะ
แต่เดิมเกษตรกรหรือผู้ประกอบการ ก็จะต้อง ขอใบรับรองนะใบไฟโตหรือที่เรียกว่าใบ พี ซี จากกรมวิชาการเกษตรอยู่แล้วนะครับเดิมเป็นกระดาษ นะก็จะมีกระบวนการมีขั้นตอนที่อาจจะช้าหน่อยนะครับใช้เวลาแล้วก็ ต้องมีขั้นตอนต้องไปยื่นต้องไปติดต่อด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าระบบ e-Phyto ใหม่นะทั้งเกษตรกรทั้งผู้ประกอบการนะอย่างอย่างแรกที่ดีที่สุดก็คือรวดเร็ว นะครับใบใบ ไฟโตเนี่ยจะออกได้อย่างรวดเร็วนะครับอย่างที่สองก็คือสามารถยื่นทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับตัวไม่ต้องมาที่สถานที่ นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ มั่นใจ นะมั่นใจระหว่างเรากับคู่ค้านะ ว่าจะ ป้องกันการปลอมแปลงได้นะเพราะนั้นจะมีข้อดีถึงสามด้านครับ
ขณะที่นายพัชยพลหมื่นแจ้ง รองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร ในฐานะหน่วยงานหลักนะคะที่นำร่องการใช้ระบบ e-Phyto ก็เล่าบอกว่าทางกรมวิชาการเกษตรได้ออกใบรับรองสุขอนามัยพืชรวมทั้งหมด สี่แสนเก้า พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ฉบับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับผู้ส่งออกพืชผักผลไม้ไปสู่ตลาดอาเซียนและตลาดโลกค่ะ โดยคิดเป็นมูลค่าการส่งออกมากถึง เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท การเปลี่ยนผ่านสู่ระบบดิจิตัลของหน่วยงานภาครัฐ ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ส่งออกสินค้าประเภทพืช และผลิตภัณฑ์จากพืชได้รับความสะดวก เพราะว่าสามารถยื่นเอกสารขอการรับรองออนไลน์ได้นะคะ อีกทั้งช่วยลดค่าใช้จ่าย ขั้นตอนการดำเนินการทางเอกสาร และปัญหาการปลอมแปลงเอกสารที่อาจจะเกิดขึ้น ทั้งนี้ค่ะ การใช้ e-Phyto เต็มรูปแบบก็จะสามารถลดค่าใช้จ่ายจากการเดินทาง การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ได้มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาทต่อปี หรือ สี่จุดแปดเก้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ โดยใช้ข้อมูลจำนวนใบรับรองสุขอนามัยพืชที่ออกโดยเฉลี่ย สามแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ฉบับต่อปี ในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวไปฟังทางด้านรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร คุณพัชยพลหมื่นแจ้ง เล่าให้ฟังค่ะ
ปริมาณงานที่เราทำปีที่แล้วกับ unit cost แต่ละใบที่เราออกใน สี่แสนเก้าพัน ใบเศษเนี่ย เราก็มีมูลค่า ในเกณฑ์ค่าจ่ายในการดำเนินงานอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าล้านหนึ่งร้อยหกสิบหกล้านถ้าคิดต่อใบ ทีนี้ถ้า ท่านต้องไปคำนวณเพิ่มในเรื่องของ ของแต่ละแต่ละค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการต่อรายเพิ่มมาด้วย อันนี้เราฝั่งพูดถึงฝั่งเจ้าหน้าที่เราเฉยๆนะฝั่งราชการเฉยๆนะแต่จริงๆแล้วอ่ะเจ้าหน้าที่ต้องไป เริ่มเวลาส่งออกสินค้าเกษตรกร มาที่โรงคัดบรรจุ จากโรงคัดบรรจุก็สถานะก็จะมีผู้ส่งออกแล้วไปที่ชิปปิ้ง ท่านจะเห็น process มันเยอะมากเลย ฝันอันเนี้ยอีกหน่อยเราทำเนี่ยให้ผู้ส่งออกทำเองได้เลยตัดชิปปิ้งทิ้งไปหนึ่งชั้น ชิปปิ้งต้องแปลงตัวเองไปเป็นผู้ส่งออกด้วยเป็นชิปปิ้งด้วยในอนาคตอะไรแบบนี้ก็ มันเปลี่ยนกระบวนการส่งออกได้อาจจะลดขั้นตอนเหมือนที่เราบอกเนี่ยได้แต่สิ่งเหล่านั้นต้องเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
ขณะที่นางกิจจาลักษณ์ศรีนุชศาสตร์ รองอธิบดีกรมศุลกากรก็ได้กล่าวนะคะว่าทางกรมศุลกากรในฐานะหน่วยงานหลักผู้ดูแลระบบ National Single Window หรือ เอ็น เอส ดับเบิลยู สำหรับการแลกเปลี่ยนใบรับรองสุขอนามัยพืชอิเล็กทรอนิกส์ มีการเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรและผู้ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานระบบ เอ็น เอส ดับเบิลยู และระบบงานที่เกี่ยวข้องกับ e-Phyto อย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนและพิธีการทางศุลกากร ทำให้การส่งออกสินค้าจากประเทศต้นทางสู่ประเทศปลายทาง เป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็ว e-Phyto นั้นช่วยลดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย พร้อมทั้งสร้างศักยภาพและขีดความสามารถการแข่งขันทางการค้าของประเทศด้วยนะคะ ปัจจุบันนั้นจีนเองก็แจ้งความประสงค์จะแลกเปลี่ยนใบรับรอง e-Phyto กับไทย ผ่านทาง Single Window และอยู่ระหว่างการหารือในรายละเอียดร่วมกับกรมศุลกากรด้วยค่ะ ทางกรมศุลกากรพร้อมสนับสนุนกรมวิชาการเกษตร มกอช รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและพร้อมร่วมมือกันพัฒนาระบบใบรับรองสุขอนามัยพืชและสินค้าเกษตรอื่นๆในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อขับเคลื่อนนวัตกรรมและเสริมสร้างศักยภาพการแข่งขันทางการค้าของสินค้าเกษตรไทยได้อย่างเป็นรูปธรรมไปด้วยกันค่ะ